สวัสดีจ้าเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันทุกๆวันอังคารในเวลาสองทุ่มกับรายการมาที่นี่กับสาวภูไท ตอนนี้สาวภูไทก็อยู่ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube สาวภูไท เพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อๆไปและโปรโมชั่นดีๆจากสาวภูไท และก็เป็นให้กำลังเจอให้แน่เด้อเมื่อนี้สาวภูไทก็มีสินค้ามาแนะนำสำหรับผู้เลอที่มักปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกกระบองเพชรและมีพื้นที่จำนวนจำกัดเนาะจ้าสาวภูไทก็ขอแนะนำเป็นสินค้าตัวนี้เลย เป็นโรงเรือนอเนกประสงค์ขนาดสี่สัน ขนาดความกว้างอยู่ที่ หกสิบเก้าเซนติเมตร ยาว สี่สิบเก้าเซนติเมตร และก็ความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรจ้า โครงเหล็กตัวนี้ก็เฮ็ดมาจากเหล็กอย่างดี เคลือบ พี วี ซี ป้องกันสนิมทนทานจ้า และที่สำคัญผ้าใบตัวนี้เป็นวัสดุโปร่งแสงกะสีเหมาะและหลายสำหรับผู้เลือกที่มีพื้นที่จำนวนจำกัด โรงเรือนตัวนี้มาพร้อมราคาพิเศษจากปกติราคา แปดร้อยแปดสิบเก้า บาท แต่ว่าเมื่อนี้ฮอตวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นจ้า คันพ่อแม่พี่น้องผู้เลือกสนเจอก็สามารถมาซื้อได้เด้อที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน หรือว่าผู้เลือกบ่ว่างก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ไฮเตอร์นี้ สำหรับเมื่อนี้กับเบิดเวลาของสาวภูไทแล้วเจอกัน อี พี หน้าโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นซอบเพลินเดินสบาย บ๊ายบาย